ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็นเอส
Planetary scale
เอส หก แนว หกที
and stick them in such an incredibly small container,
วี Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean,
Symbol Rate สองเจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 30 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้มีข่าวน่าสนใจหลายข่าวฮะ ทั้งข่าวที่สะเทือนขวัญวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ข่าวหนึ่งซึ่งทุกท่านคงได้ติดตามและคงได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่หลายสถานีโทรทัศน์เนี่ยเขาก็นำเสนอเป็นภาพข่าวไปหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เกือบจะ นำออกมาเป็นหัวข้อข่าวแล้วเนี่ยสิบเอกเผยนาทีระทึกกระสุนปืนเฉี่ยวอกทะลุแขน นี่ของเดลินิวนะฮะเรียกของไทยรัฐเนี่ย ต้องสู้ตายเป็นตายพลทหารเผยวินาทีโจรถล่ม เรื่องนี้วันนี้ผมคุยอีกรอบนึงครับคุณผู้ชมฮะเออท่านดูภาพวงจรปิดแล้วรู้สึกยังไง เออนะฮะเพราะว่า มันดูอุกอาจ อุกฉกรรจ์มากและตรงนี้ครับอันนี้เป็นสถิติ สำนักข่าวอิสลาอะไรนะฮะเขาก็ให้ดูสถิติว่า มันลดลงนะ ไอ เหตุการณ์ไฟใต้เนี่ยฮะตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ถึง สองห้าห้าห้า สถิติการก่อเหตุเนี่ยมันลดลง แต่ภาพรวมสถานการณ์ความรุนแรงได้เพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิม คือบางทีถ้าเราไปดูจำนวนเนี่ยมันก็พูดยากนะคุณผู้ชมฮะ ดูจำนวนผู้เสียชีวิตดีกว่าดูจำนวนผู้ ก่อการร้ายคือหมายถึงว่าจำนวนครั้งที่กระทำอ่ะ มุดทำร้อยครั้งเป็นระเบิด จิ้มจุ่มระเบิด แมวแมวเงี้ยนะเล็กๆเงี้ยนะฮะ ระเบิดกระจอกเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรไงแต่เกิดสามสี่ครั้งระเบิดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอออย่างนี้สิ น่ากลัวนะครับ เดี๋ยวว่ากันเรื่องหนึ่งฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็น่าสนใจดีฮะนี่ นี่ครับนี่ คุณอภิสิทธิ์ใส่เสื้อแดง เนี่ย <laughs> ใส่เสื้อแดงขึ้นเวทีปราศัยเดินหน้าผ่าความจริงหยุดล้มรัฐธรรมนูญฮะออกกฎหมายล้างผิดคนโกงเดี๋ยวถามคุณผู้ชมฮะคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ครับ ผู้นำฝ่ายค้านใส่เสื้อแดงฮะ แล้วก็เขียนว่าหยุดปองดอง อะไรเนี่ย ล้างผิดคนโกงฮะแก้กฎหมายล้างผิดคนโกงนะเป็นเรื่องการเมืองครับจริงๆแล้วมันก็น่าคุยหลายข่าวนะครับอย่างวันก่อนดูข่าวหนึ่งก็ตื่นเต้นมากนะฮะต้องใช้คำว่าตื่นเต้นนะฮะถ้าเกิดได้ติดตามชมฮะที่เขาไปรื้ออุทยานนะครับอืมดูแล้วโอ้โหเสียดายครับ แต่ว่าเขาทำผิดนะฮะก็ต้องโดนรื้อฮะ แต่อธิบดีกรมอุทยานเขาเอารถแบ็คโฮไปนะฮะไปรื้อป่าป่าป่าโอ้โหเห็นแล้วอืม นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวที่นั่งดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจอีกข่าวหนึ่ง ส่วนเด็กแว้นนะเด็กแว้นแว้นรายวันครับแว้นรายวัน เบิ้ลเครื่องดังสอยแว้นล่วงฮะ นี่ วัยสิบหกร่วมกลุ่มซิ่งผ่านอุเทนรัวไล่ห้านัดไปดับหน้าจุฬา นอกจาก แว้นแล้วอันนึงนะฮะก็มีอย่างนี้ครับนี่อะไรเนี่ย เต่าท่าทรายนี่ นี่ก็เสียชีวิตเลย ถ้าได้ติดตามข่าวกันก็เหมือนกับทะเลาะคู่อริฮะแล้วไปเที่ยวผับ นะครับแล้วก็โดนตามไล่ยิงโดย มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน อุกอาจเนาะประเทศเราเนาะ ยังก็หนังเลยฮะ <laughs> ยิงกันปุกปักปุกปักปุกปัก นะครับแม่ ส่วนอันนี้ฮะข่าวชาวบ้านขำๆสลับหน่อยหนุ่มลักคุดบุกทุบกระจกบ้านอดีตแฟนสาวกลางดึกเจอยิงสวนดับอนาถ เพราะฉะนั้นใครเลิกกับแฟนเลิกกับภรรยาอย่าไปบุกบ้านเขากลางดึกเดี๋ยวเจอยิงสวน <laughs> เจ้าของบ้านนี่น่าจะเป็นใครน่าจะเป็นพ่อนะเออ นั่นระวังครับ <laughs> เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าอีกข่าวหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะผมอยากคุยเองฮะอยากถาม คอมวย ของรายการเราได้ดูไหมฮะสายลมอาดี เมื่อวานนี้ครับถ้าได้ติดตามกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตหาภาพข่าวก่อนนะสายลมอาดีฮะที่ชกตอน เย็นๆนะครับคือมวยสากลสมัครเล่นเดี๋ยวนี้ มันไม่เหมือนตอน ก่อนๆสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้ฮะคือเขาไม่โชว์คะแนนนะครับนี่ฮะเจ็บจี๊ดสายลมต่อยสุดสูสีแพ้คะแนนดิบนักชกคาซัคสถานล่วงมวยโอลิมปิกเมื่อวานท่านได้ติดตามชมมันมากครับผมชอบคุณสมรักภาคอะ แบบฮามากบอกสายลมโง่เฮงดีฮะคุณสมรักมั่นใจว่าชนะแน่นอนฮะไม่ได้โม้ฮะไม่ได้โม้แต่สายลมแพ้นะครับเลยถามคุณผู้ชมฮะลองติดตามข่าวนี้ไหมแล้วลองคุยกันหน่อย ไอการโชว์คะแนนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะโชว์คะแนนไงแล้วเราจะรู้เลยแต่ละยกแต่ละยกนะครับ แล้วเมื่อก่อนมันจะมีสี่ยกนะ ถ้าที่จำไม่ผิด นะฮะแล้วครั้งนี้มันมีสามยกแล้วก็จะโชว์คะแนน ผลของการโชว์คะแนนเนี่ยข้อเสียมันคือว่านักมวยมันชอบเต้นหนีฮะพอรู้ว่านำยกสุดท้ายเนี่ย <laughs> คือเป็นนักมวยอย่างเดียวไม่พอต้องเป็นนักเต้นระบำด้วยแต่พอโอลิมปิกครั้งนี้ไม่โชว์คะแนนครับ พอไม่โชว์คะแนนเนี่ยไม่รู้มันมีตุกติกตุกตักตุกตักอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันออกมาเสมอแล้วพอคะแนนเสมอก็มีคะแนนหมัดดิบนะฮะหมัดที่ไม่ได้เอาไปต้มนะฮะหมัดดิบ แล้วเราก็แพ้ครับเออคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง นะฮะเออเอามาเมาส์สู่กันฟังหน่อยกีฬาโอลิมปิกครับ และอีกอันหนึ่งก็คือยกน้ำหนักนี่ผมก็ดูนะฮะแหมก็ ลุ้นน้องเขานะฮะเสียดายนะครับน้องไมค์น้องไมค์นะฮะ ส่วนแบดมินตันครับคุณผู้ชมครับแบดมินตันนี่ก็ใช่ย่อยนะฮะถ้าได้ติดตามชมการแบดมินตันชายคู่ มันหยดติ๋งๆเหมือนกันฮะโอ้ชนะเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ครับนักกีฬาไทยไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวเห็นบอกว่า จะมีอะไรนะยกน้ำหนักที่ต้องลุ้นเหรียญอีก เย็นนี้คืนนี้หรือไงนะฮะต้องติดตามครับแต่เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องมวยหน่อย นะฮะ <laughs> สนุกดีครับเรื่องมวย ส่วนอย่างอื่นนะครับ ก็ ยังคงสับสนอยู่นะฮะใช้คำว่าสับสนนะครับเพราะว่าอย่างฉบับนี้ฮะ นี่ฮะเขาบอกเลยฮะนี่ ทั้งกฎหมายปองดองและธรรมนูญมติชนบอกเพื่อไทยไม่ถอนนะฮะ ดึงชาวบ้านเป็นแนวร่วมบทสรุปสัมมนาพรรคฮะ ประชาธิปัตย์ขู่ระวังพาชาติพังแต่ใน ใน ข่าววิเคราะห์การเมืองของไทยรัฐเนี่ยเขาพูดในทำนองว่าถอยเอาเชิงไว้ก่อน มีทั้งบทสัมภาษณ์ของคุณทักษิณวันที่ไป เลี้ยงฉลองวันเกิดที่ฮ่องกงนะครับ นะฮะออกแนวว่าอย่าใจร้อนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องประคองรัฐบาลให้อยู่ยาวที่สุดไม่ต้องห่วงเรื่องของตนเองไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เชื่อมโยงไปหาทุกคนได้ไม่ต้องวิตกว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ นะครับแล้วดูรูปการเหมือนทุกคนจะให้ถอยคุณเฉลิมก็ยืนการไม่เห็นด้วยกับการเดินหน้าลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามหากเดินหน้ารัฐบาลก็จบ นะฮะ หรืออย่างบางท่านอื่นก็มีเช่นคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ก็เหมือนกัน นะบอกให้ถอนร่างออกไปก่อนแต่ใน มติชนฉบับนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาจากการสัมมนาของพรรคเพื่อไทยนะฮะ เขาจะใช้ประชาชนเป็นแนวร่วมยังไง เออเดี๋ยวว่ากันนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็น่าคุยเหมือนกันเพราะทาง พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะหรือประชาธิปัตย์หรือกลุ่มเสื้อหลากสีอะไรเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับว่า เปิดสภาคุณเดินหน้า เสนอร่างพรบ ปองต้มปองดองเมื่อไหร่ นะฮะเขาจะ ประชุมชุมนุมทันที นี่ไงฮะอันนี้เขาชัดเลยเห็นไหมเปิดผลสัมมนา เพื่อไทยย้ำจุดยืนไม่ถอนปรองดองเมื่อเช้าดูคุณเฉลิมเนี่ยเขาจะพูดในแนวที่ว่าที่ดูข่าวนี่นะฮะเขาพูดว่า ต้องให้ประชาชนรู้ ข้อมูลที่แท้จริงว่าคุณทักษิณไม่ผิดยังไงคือเขาเขายืนยันว่าคุณทักษิณไม่ผิดในคดีที่ดินรัชดา หรือเขาบอกศาลตัดสินมาห้าต่อสี่อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ ซื้อขายที่ดินสามีภรรยาเขายืนยันว่าไม่ผิด แล้วเขาบอกเขาจะต้องให้ความรู้ให้ประชาชนเข้าใจว่ามันไม่ผิดอะไรยังไง แต่ทางอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาตัดสินไปแล้วจะห้าหรือสี่ จะ ห้าสี่เป็นเก้าใช่ไหมฮะ <laughs> จะเจ็ดสอง จะแปดหนึ่งตัดสินไปแล้ว ก็ต้องเดินหน้ารับความผิด นะครับเดี๋ยวว่ากันครับเรื่องนี้นะฮะ ส่วนอย่างอื่นมีอะไรที่เราจะคุยกันได้อีกในเบรกแรกนะครับคุณผู้ชมฮะ มันมีตลอดเลยไอ้ข่าวแบบนี้บางทีผมก็ไม่อยากจะนำเสนอนะแต่ผมผมขำดีอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันคือประเทศอื่นเนี่ยเขาก็มีเรื่องความเชื่ออะไรพวกนี้นะฮะ จีนเนี่ยเขาก็มีนะ ความเชื่อเรื่องอะไรนะกงเต็กหรือเรื่องดินฟ้าเทวดาอินเดียอะไรเขาก็มีแต่เขาจะไม่มีการขูดเลขเนี่ย <laughs> เขาเชื่อเขาก็เชื่อไหว้บรรพบุรุษไหว้ฟ้าดินไหว้พระจันทร์อะไรเงี้ยนะฮะแต่ของคนไทยนะฮะแห่ดูลูกหมูงวงโผล่ <laughs> ชาวบ้านกราบไหว้ขอโชคลาภเลขเด็ดนะฮะ เออและเห็นบ่อยฮะลูกหมูงวงช้างโผล่เนี่ยไม่รู้มันมันเกิดจากอะไร ยีนพันธุกรรมของหมูมันอาจจะแปลกหรือเปล่าหรือตัวผู้ตัวเมียมันอาจจะผสมกันยังไง นะครับแต่ว่าบ่อยแล้วฮะไอ้ไอ้หมูงวงช้างเนี่ยมันน่าจะมีหมูอย่างอื่นบ้างเช่นหมู หมูปากหมาหมูปากแมวอะไร <laughs> หมูหัวงูอะไรเงี้ยฮะมันน่าจะมีอย่างนี้บ้าง <laughs> หรือหมูหมูขาเป็นไก่อะไรเงี้ยครับเอออย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> หรือหมูพูดภาษาคนได้อะไรเงี้ยครับเออมันจะได้ออกมาเป็นเลขชัดเจนหน่อย บางทีมันก็อายเขานะคือผมก็ มีเพื่อนเป็นฝรั่งเหมือนกันนะฮะโหขออนุญาตดัดจริตเล่า <laughs> ทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวนี้มันมีเพื่อนเป็นต่างชาติง่ายฮะถ้ามีอินเทอร์เน็ตคุณผู้ชมมี เฟซบุ๊ก อะทักไปทักมาเป็นซาอุอย่างเงี้ยเป็นกาตาร์อะไรเงี้ยคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเขาจะถามเรื่องอะไรแบบนี้ฮะบางทีก็อายนะ เออ ประเทศอยู่สุดยอด <laughs> แต่ว่ามันไม่รู้จะทำไงอายไปก็เท่านั้นครับเพราะมันแก้ไขไม่ได้ตราบใดที่คนไทยเรายังเป็นอย่างนี้ฮะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป นะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเรา เบรกก่อนครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ จริงๆมันมีหลายข่าวเลยที่น่าสนใจแต่มันไม่สามารถขึ้นจอได้ทั้งหมดแล้วก็จะคัดมาละกัน เช่นคุณอภิสิทธิ์ใส่เสื้อแดงปราศัยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วคิดอย่างยังไอ้คิดยังไงรู้สึกยังไงนะครับหรือยังข่าวโจรใต้กล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ข่าว มวยสายลมแพ้รวมทั้ง เพื่อไทยเขายืนยันจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญครับเดี๋ยวคู่คุยครับ
ปาฏิหาริย์ของการลดความอ้วนที่ได้ผลเกินคาด สามารถทำให้คุณได้เห็นกับตา
เมื่อก่อนเวลาที่ฉันไปซื้อเสื้อผ้าพนัก